สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ สิบสาม ในบทที่ สิบ นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินโต้โชว์เทพไปซะหนึ่งทีชนะจอมยุทธเนี่ยผ่านขั้นที่แปด แล้วก็ มาอยู่ๆก็หัวหน้าพรรคก็ปรากฏตัวนะเป็นเนี่ยผ่านขั้นที่เก้าใช่ไหมเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่สิบ ถอย เงาดำปรากฏยอดเขา เงาดำบนยอดเขาสินะเงาดำบนยอดเขาปรากฏตัวต่อหน้าฝูงชนเสื้อคลุมสีดำปกคลุมทั้งใบหน้าขณะที่ส่งคลื่นเย็นเยือกออกมาอย่างเงียบเชียบ เย่าหลิงเหรอฝูงชนอึ้งไปและตะโกนด้วยความตกใจเมื่อชายผู้นี้ปรากฏตัวชื่อนี้เป็นที่รู้จักในวงกว้างในแดนผาเลือดเนื่องจากเขาเป็นจอมยุทธที่ถูกยอดสำนักผายหมายหัวนี่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้บางคนรู้สึกระแวงขึ้นมาสีหน้าของลั่วยี่เซียวเทียนเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันดวงตาของพวกเขาอัดแน่นด้วยความระวังเมื่อมองทางร่างชุดดำแม้พวกเขาจะมีลำดับต่ำกว่าเย่าหลิงลำดับเดียวแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าถ้าสู้กันแบบร่วมมือกันแล้วพวกเขาก็ยังเทียบกับเย่าหลิงไม่ได้เลย ฮะ แม้แต่เขาก็ยังปรากฏตัวดูเหมือนว่ากลุ่มผนวกมารต้องการเมล็ดผนึกกำลังเทวะว่ายังไม่ว่ายังไงก็ได้ต้องได้สินะโอ้โห ทำไมลิ้นพลพลันขนาดนี้ เอาไว้ เขาบอกว่าฮ่าฮ่าแม้แต่เขายังปรากฏตัวดูเหมือนว่ากลุ่มผนวกมารต้องการเมล็ดผนึกกำลังเทวะไม่ว่าจะยังไงก็ตามสินะดวงตาของรั่วยี่มืดครึ้มลงและเย็นเยือกขณะที่เขาหัวเราะเบาๆเขาเหลือบมองหลินต้งที่อยู่ไกลออกไปด้วยแววตาเหี้ยมเกรียมในใจเกิดความเยาะเย้ยถากถางกับสถานการณ์ที่อีกฝ่ายเผชิญแต่เขาเองก็รู้สึกไม่เป็นสุขเนื่องจากจะต้องเห็นเมล็ดพันธุ์ผนึกกำลังเทวะตกอยู่ในมือของกลุ่มของเย่าหลิงต่อหน้าต่อตา หัวหน้าใบหน้าของกลุ่มซูเลยอัดแน่นด้วยความยินดีจากการปรากฏตัวของเย่าหลิงพวกเขารุดไปหาอีกฝ่ายจากนั้นก็หันมองมาทางหลินต้งด้วยแววตามาร้าย เย่าหลิงอิงหวนหวนหยวนฟังเจียนคุนและพรรคพวกมีสีหน้าเปลี่ยนไปยังน่าเกลียดเมื่อเย่าหลิงปรากฏตัวแม้จะรู้ว่าเย่าหลิงต้องมาแน่ๆแต่ในใจก็ยังหนักอึ้งยามที่เห็นตัวเป็นๆของอีกฝ่ายพวกเขารู้ดีเกี่ยวกับจอมยุทธเดนตายลำดับที่สี่ที่ยอดสำนักหมายหัวการมีขุมกำลังเนี่ยผ่านขั้นที่เก้าก็เพียงพอแล้วที่จะข่มขวัญทุกคนที่นี่เย่าหลิงเคยเป็นผู้ดูแลในสำนักหยวนเหมินและมีสถานะสูงส่งกว่าศิษย์ทั่วไปจากขุมพลังของเขาแล้วสามารถนับเป็นจำนวนศิษย์ในสำนักเต๋าที่ต่อกรกับเขาได้อย่างสมน้ำสมเนื้อด้วยการทำด้วยมือข้างเดียว ยิ่งกว่านั้นชายคนนี้ไม่ได้มาคนเดียวลูกน้องเขายังมาเป็นกลุ่มที่น่ากลัวและมีชื่อเสียงมากอีกด้วย หัวหน้ากลุ่มผนวกมารสินะ ดวงตาของหลินต้งจับจ้องเขม็งที่ร่างที่ห่อหุ้มด้วยเสื้อคลุมสีดำ ดวงตาของเขามืดคลึ้มลงหลายส่วน ร่างของอีกฝ่ายทำให้เขาสัมผัสได้ถึงอันตรายอย่างยิ่ง หลินต้งไม่เกรงกลัวลั่วยี่ทว่าตอนนี้แม้แต่เขายังเกิดความไม่สบายใจ จากขุมพลังของเขาก็มองเห็นช่องว่างขนาดใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่เก้า เจ้าชื่อว่าหลินต้งใช่ไหม ผู้ชนะสงครามร้อยแคว้นสินะ ฮะ คาดไม่ถึงว่าผู้ชนะครั้งนี้จะเลือกเข้าร่วมสำนักเต๋า เย่าหลิงที่ยืนอยู่บนยอดเขาเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าซีดเซียวในเงามืด ดวงตาเฉยเมยจับจ้องที่หลินต้งภายใต้เสื้อคลุมสีดำพร้อมกับหัวเราะแผ่วเบา หลินต้งเพ่งมองอีกฝ่ายเขาไม่คิดเลยว่าเย่าหลิงจะระบุตัวเขาได้ในทันที เย่าหลิง สำนักเต๋าของข้าพบเมล็ดพันธุ์ผนึกกำลังเทวะก่อน เราส่งข่าวกลับไปยังสำนักแล้ว ไม่ช้า จอมยุทธจากสำนักเต๋าก็จะมาถึงที่นี่ ไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างแกจะมาสอดได้หรอกหยวนฟังตะบึงเสียงห้าว ข้าไม่สำคัญหรอก ข้าจะกำจัดพวกเจ้าทุกคน ก่อนที่คนจากสำนักเต๋าจะมาถึง เย่าหลิงเอ่ยอย่างสบายสบาย เจ้าควรหยุดอ้างชื่อสำนักเต๋ามาข่มขู่ข้าได้แล้ว คนอื่นอาจกลัวสำนักเต๋า แต่ข้าเย่าหลิงไม่กลัว นี่แก หยวนฟังฉุนขึ้นมาแต่นางก็พยายามข่มกลั้นโทสะเอาไว้ พลางหัวเราะเย็นชา เชิญเยาะเย้ยไปเถอะ แต่ไม่นานเจ้าจะเสียใจแน่นอน ลินต้องขมวดคิ้ว ก่อนหน้าเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการใช้วิชาเนตรอสูรเวิ้งว้างไล่ต้อนลั่วยี่และข่มขู่คนที่เหลือ แต่ทั้งหมดที่ทำมาก็เป็นเรื่องสูญเปล่าเมื่อเย่าหลิงปรากฏตัว หลินต้ง รอคำสั่งข้าเตรียมถอย เสียงนุ่มของอิงฮวนฮวนดังขึ้นข้างหูของหลินต้ง ขณะที่ความคิดวนเวียนอยู่ในใจของเขา ดวงตาของหลินต้งหดเกร็งไม่ได้ยินก่อนที่พยักหน้ารับ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลยที่พวกเขาจะอยู่ต่อ เมื่อเย่าหลิงมา เนื่องจากไร้ความได้เปรียบที่เคยมี ดังนั้นเลือกจะถอยไปจะดีกว่า แต่เย่าหลิงจะปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้อย่างสันติงั้นเหรอ ดวงตาหลินต้งฉายประกายขณะถอนใจอย่างเงียบๆ เย่าหลิงพลิกมือขณะที่ยืนอยู่บนยอดเขาที่อยู่ไกลออกไป เขาดึงเสื้อคลุมสีดำออก ใบหน้าซีดขาวในวัยกลางคนปรากฏขึ้น ดวงตาของเขาลึกและสายตาแหลมคมราวกับใบมีดกรีดลงบนผิวของคนมอง สหาย เมล็ดผนึกกำลังเทวะ เป็นสิ่งที่สำนักหยวนเหมินของข้าปรารถนา ดังนั้นข้าหวังว่าทุกคนจะยอมปล่อยมือ แล้วสำนักหยวนเหมินจะตบรางวัลให้ทุกคนอย่างงาม ดวงตาของเย่าหลิงกวาดไปทั่วเป็นอันดับแรก จากนั้นก็ยกมือขึ้นคารวะและหัวเราะเสียงแผ่ว เย่าหลิงเอ่ยถึงสำนักหยวนเหมินตรงๆ จากการเป็นยอดสำนักทรงอำนาจที่สุดในดินแดนตงเฉียน ทำให้คำพูดของเขามีน้ำหนักเป็นพิเศษ ดังนั้นสีหน้าของคนจำนวนหนึ่งจึงเปลี่ยนไปเมื่อได้ฟัง ไม่มีใครกล้าคัดค้าน นั่นเพราะทั้งพลังของเย่าหลิงและอำนาจของสำนักหยวนเหมิน คือสิ่งที่พวกเขาไม่กล้าต่อต้าน รอยยิ้มคลี่บนใบหน้าของเย่าหลิงเมื่อเห็นบรรยากาศเงียบงัน เขาหันมาเผชิญหน้ากับกลุ่มของหลินตง เขายื่นมือออกเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ส่งมา พวกเจ้าควรรู้นิสัยของข้า ข้าไม่เคยปราณีใครมาก่อน และข้าก็จะไม่ทำในตอนนี้ด้วย ถ้าจำเป็นจริงๆ ข้าก็ไม่ลังเลที่จะเปลี่ยนที่แห่งนี้ ให้กลายเป็นแม่น้ำเลือด ดวงตาของอิงหวนหวนและพัดพวกหดเกรงเมื่อได้ยินประโยคดังกล่าว สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปมา ทันใดนั้น พวกเขาก็ก้าวเท้ามาข้างหน้าสองก้าวพร้อมสีหน้าสิ้นหวังฉายผ่าน แต่ขณะที่เย่าหลิงคิดว่าพวกเขายอมแพ้ ประกายเย็นเยือกก็ว้าผ่านบนดวงตาของอิงหวนหวน เสียงร้องเย็นดังก้องไปทั่วสถานที่ ไป ตูม ทันทีที่ตะโกนมือของอิงหวนหวนก็ดีดลงบนกูเจิ้งสีมรกต สายกูเจิ้งสั่นไหวอย่างรวดเร็ว คลื่นเสียงสีเขียวสว่างกวาดไปทั่วราวกับคลื่นมหาสมุทร คลื่นเสียงนี้ไม่มีอำนาจรุนแรงนัก แต่ก็ทำให้ทุกคนได้ยินนั้นหยุดค้างไปชั่วขณะได้ ระยะเวลาสั้นๆเหล่าศิษย์สำนักเต๋าก็กระจายตัวไปอย่างพร้อมเพรียง พวกเขาดูราวกับฝูงตั๊กแตนเหาะหนีไปในทุกทิศทาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จนไม่มีใครคิดว่าศิษย์สำนักเต๋านับร้อยจะกระจายตัวไปได้อย่างเด็ดเดี่ยว เมื่อบางคนได้สติศิษย์สำนักเต๋าส่วนใหญ่ก็หนีเข้าป่าหายไปในกลีบเมฆ ความเร็วนั้นทำให้หลายคนตกตะลึง ไป ฉวัดเฉวียงอยู่ในอากาศอิงหวนหวนเจียงคุนและศิษย์คนสำคัญก็ออกตัวในในเวลาเดียวกันนั้น แต่พวกเขาไม่ได้แตกกลุ่ม เนื่องจากเข้าใจดีว่าระหว่างศิษย์ทั่วไปหนีได้ง่ายกว่านั้น พวกเขาจะกลายเป็นเป้าของกลุ่มของเย่าหลิงอย่างแน่นอน วันนี้ข้าจะดูซิว่าพวกเจ้าจะหนีไปไหนได้ เย่าหลิงได้สติอย่างสมบูรณ์ ดวงตามืดครึ้มและเยือกเย็นขณะเหลือบมองอินหวนหวนหลินต้งและพรรคพวกที่เหาะหนีไป รอยยิ้มเหี้ยมเกรียมฉายบนใบหน้า ตามไปเมล็ดผนึกกำลังเทวะอยู่ที่พวกมัน เย่าหลิงโบกมือและหัวเราะเสียงเย็น รับทราบ ซูเลยและพรรคพวกตอบรับด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะเยือกเย็นของเย่าหลิง พวกเขาทะยานออกไปพร้อมกับเสียงแหวกอากาศไล่ตามหลังกลุ่มของหลินต้งไป ปิ้ว เย่าหลิงหายวับไป ร่างเคลื่อนเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งออกไปข้างหน้า ฟิวฟิวฟิวกลุ่มผนวกมารไล่ตามไปผู้สังเกตโดยรอบก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ถึงเมล็ดผนึกกำลังเทวะจะเป็นเป้าหมายของเย่าหลิง แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ภายใต้เสียงหวีดหวิวของกลุ่มคนจำนวนมากที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าละลอกคลื่นลูกแล้วลูกเล่ากระหน่ำไม่หยุด คลื่นหยวนในธรรมชาติเดือดพล่าน เหนือเทือกเขา คนจำนวนหนึ่งเหาะเหินบนท้องฟ้าพร้อมกับเสียงแหวกอากาศดังอย่างเร่งรีบ ดวงตาแต่ละคู่เหลือบมองไปข้างหลังทั้งหมดมีสีหน้ามืดมน เราสยาเราสลัดพวกมันไม่หลุดแน่ ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไป หยวนฟังขบฟันแน่นและเอ่ยขึ้น หลินต้งพยักหน้า เขาสัมผัสได้ว่ารัศมีของเย่าหลิงกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว เจียงคุนและคนอื่นเงียบไป แววตามืดมนลง การถูกไล่ล่านี้บีบหัวใจยิ่งหนัก อิงหวนหวนกอดกูเจิ้งสีมรกตในอ้อมแขน ดวงตาหลุบต่ำเป็นประกายวับวาว ทันใดนั้น นางก็หยุดเคลื่อนไหว นางขบฟันสีขาวแน่นและเอ่ยว่า ข้าจะหยุดพวกมันเอง พวกเจ้าไปซะ เจียงคุนหยวนฟังและคนอื่นมีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อได้ยิน พวกเขาคิดคัดค้านแต่อิงหวนหวนก็จ้องเขม็ง ก่อนที่น้ำเสียงของนางจะอ่อนลงมาก แล้วมีใครที่จะหยุดกลุ่มของเย่าหลิงนอกจากข้าได้ไหมล่ะ คนที่เหลือไร้คำพูดช่องว่างระหว่างขุมพลังพวกเขากับเย่าหลิงกว้างเกินไปถ้าพวกเขายอมเสี่ยงชีวิตหยุดยั้งไว้ก็เป็นเรื่องยากที่ประสบผลสำเร็จอยู่ดี ถ้าคิดว่ายังมีเวลาโต้เถียงกันอยู่ก็เชิญเลยอิงฮวนฮวนหมุนตัวนั่งลงบนก้อนหินกู่เจิ้งสีมรกตถูกวางตรงหน้ามือวาดผ่านสายหางม้าสีดำอย่างนุ่มนวลทันใดนั้นเส้นใยสีเขียวก็เทลงไปราวกับแม่น้ำตกล่องรอยไปกับสายลมนั้นคนอื่นๆกำมือแน่นอย่างไม่รู้ตัวเมื่อเห็นร่างหน้าดึงดูดใจของหญิงสาว ไปเถอะดวงตาของลินต้งจับจ้องร่างนั้นอย่างลึกซึ้งแต่เขาไม่พูดต่อเขากลับหมุนตัวเหาะจากไปเจียงคุนและคนที่เหลือมีสีหน้าเปลี่ยนไปชั่วขณะก่อนที่จะขบฟันแน่นหมุนตัวจากไปในที่สุด หลินต้งเอาเมล็ดกลับไปให้ได้นะมือของอิงวนหวนวาดผ่านสายกู่เจิ้งอย่างนุ่มนวลเมื่อรับรู้ว่าพรรคพวกไปแล้วริ้วสีแดงปรากฏภายในดวงตาใสกระจ่างเสียงแผ่วเบาดังขึ้นอย่างเงียบๆสีเขียวชอุ่มปกคลุมไปทั่วยอดเขาจนสุดขอบสายตาเมื่อมองจากระยะไกลแล้วสถานที่แห่งนี้ดูราวกับทะเลสีเขียวผืนหนึ่งเลยอิงฮวนฮวนนั่งเงียบอยู่บนก้อนหินสีเขียวผมทรงหางม้าสีดำสนิทยาวสลวยสยายลงราวกับม่านน้ำตกสายลมอ่อนพัดโชยรอบเอวคอดกิวอย่างอ่อนโยนผมสีดำปลิวไสวกลิ่นหอมอ่อนส่งลงมาหญิงสาววางมือไร้ทิฏฐิวาดผ่านกูเจิ้งสีมรกตอย่างอ่อนโยนจากนั้นเหลือบดวงตากระจ่างใสขึ้นมองบนท้องฟ้าเสียงแหวกอากาศเร็วรี่ดังพร้อมกับรัศมีน่าสะพรึงปรากฏจากตรงนั้นฟิวฟิวเสียงฉีกอากาศผ่านทะเลต้นไม้เงียบสงบเงาร่างจำนวนมากพุ่งตรงมาจากท้องฟ้าระยะไกลในที่สุดพวกเขาก็หยุดอยู่ห่างจากยอดเขาระยะหนึ่ง ฮะศิษย์สำนักเต๋าแต่ละคนโอหังขึ้นไปเรื่อยเลยนะเย่าหลิงเผยตัวอย่างช้าๆเขาจ้องอิงฮวนฮวนที่นั่งอยู่บนยอดเขาและระเบิดหัวเราะจากนั้นก็สั่นศีรษะขึ้น ถ้าเจ้าคิดว่าข้าเย่าหลิงจะยอมอ่อนข้อให้กราบสตรีแล้วล่ะก็ผิดหวังซะละ อืม แม่นางคนนี้ช่างน่าฟัดจริงๆทำไมเราไม่พานางกลับไปด้วยล่ะจอมยุทธคนหนึ่งจากกลุ่มผนวกมารหัวเราะเสียงประหลาดดวงตาของเขากวาดไปทั่วร่างงดงามของอิงฮวนฮวนปราศจากความเกรงกลัว คนจำนวนหนึ่งที่ตามมาด้านหลังก็ระเบิดเสียงหัวเราะเสียงประหลาดเมื่อเห็นภาพนี้ สู้เลยกำจัดนางซะที่เหลือตามข้าไล่พวกมันไปเมล็ดผลึกกำลังเทวะไม่ได้อยู่กับนางหรอกเย่าหลิงเหลือบมองอิงฮวนฮวนอย่างไม่แยแสจากนั้นโบกมือเอ่ยเสียงเบาแต่ขณะที่เขาพูดหญิงสาวก็หัวเราะเสียงใสมือขาวนวลกวาดบนสายกูเจิ้งริ้วแสงสีแดงผิดปกติแผ่วมาจากดวงตากระจ่างใสสีดำพวกเจ้าเหลิงเกินไปหากต้องการผ่านตรงนี้แล้วแล้วก็รับมือเพลงกูเจิ้งของข้าให้ได้สักก่อนเถอะเสียงหัวเราะหวานใสดังออกมาจากใบหน้างดงามของอิงฮวนฮวนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็นคลื่นพลังรุนแรงลูกแล้วลูกเล่าปะทุขึ้นจากภายในร่างระดับขุมพลังพุ่งพรวดถึงเนี่ยผ่านขั้นที่แปดอย่างรวดเร็ว ระดับแค่นี้เองเหรอเย่าหลิงหัวเราะเย็นชาเมื่อเห็นอิงหวนหวนหลุบตาต่ำลงนางไม่ใส่ใจอีกฝ่ายก่อนจะใช้มือบอบบางกดลงบนสายกู่เจิ้งแสงสีแดงเลือดพวยพุ่งขึ้นจากฝ่ามือนางเกือบจะทันทีราวกับว่ากู่เจิ้งสีมรกตถูกย้อมด้วยสีด้วยเลือดแดงฉานในขณะนี้ ลำแสงสีเลือดจากกู่เจิ้งย้อมทุกอย่างเป็นสีแดงเข้มคลื่นพลังผิดปกติปลดปล่อยออกมาอย่างเงียบเชียบขณะที่ลำแสงไหวละลิก โจมตีนางนางมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วดวงตาของเย่าหลิงหดเกร็งความไม่สบายใจผุดขึ้นในขณะที่เขาร้องออกมาด้วยเสียงกร้าวปิ้ว ขณะเดียวกับที่เสียงของเย่าหลิงดังขึ้นซูเลยที่อยู่ข้างๆก็พุ่งออกไปราวกับลูกธนูออกจากแหล่งเขากำมือขนาดใหญ่แน่นคลื่นหยวนป่าเถื่อนและรุนแรงรวมตัวกันพลังมาซัดไปที่อิงหวนหวนอย่างแรง เสียงธรรมสยบลัก อิงหวนหวนเหลือบมองขึ้นวูบหนึ่งขณะที่สายตาจับจ้องซูเลยที่ทะยานเข้ามาหาอย่างสงบเสียงนุ่มนวลดังออกจากปากนางอย่างช้าๆชั่วขณะนั้นนิ้วยาวเรียวของนางก็ปัดบนสายกูเจิ้งคลื่นเสียงกลายเป็นสีแดงเลือดตูมทั่วทั้งบริเวณเหมือนจะเงียบงันไปชั่วขณะหนึ่งจากนั้นลำแสงสีเลือดก็ตะลุยออกมาด้วยความเร็วน่ากลัวปะทะสูเลยเต็มแรงเปรี้ยงเสียงดังสนั่นไปทั่วสูเลยมีพอขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่แปดกระเด็นออกไปท่ามกลางสายตาตกตะลึงหลายคู่ เป็นเสียงกูเจิ้งที่แปลกประหลาดมากเลยสู้เลยทรงตัวได้อย่างทุลักทุเลใบหน้าแดงกล่ำและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวยามที่เข้าปะทะกับลำแสงสีเลือดเขาตระหนักได้ว่าการโจมตีก่อนหน้าราวกับว่าถูกสะท้อนกลับจนสมบูรณ์ เสียงธรรมสยบลัก ดวงตาของเย่าหลิงเปลี่ยนเป็นมืดมนเขาจ้องไปยังหญิงสาวบนยอดเขาและเอ่ยเสียงทุ้มต่ำเจ้าเรียนรู้คลื่นเสียงธรรมสยบลักหนึ่งในสี่คัมภีร์ทรงพลังของหอชำระฟ้าแห่งสำนักเต๋าได้สำเร็จอย่างนั้นเหรออิงหวนหวนเงยหน้าขึ้นริมฝีปากบิดโค้งขณะที่หัวเราะออกมาคาดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะรู้จักวิชาของสำนักเต๋าของข้าเป็นอย่างดีสมแล้วที่เคยเป็นผู้ดูแลของสำนักหยวนเหมิน แม่นางน้อยเจ้าควรหยุดใช้วาจามีดโกนต่อหน้าข้านะเสียงธรรมสยบลักมีพลังมากก็จริงแต่เจ้าต้องบ้าไปแล้วแน่ๆที่คิดว่าจะอยู่เราไว้ด้วยตัวคนเดียวเย่าหลิงตะโกนเสียงเย็นชา โจมตีพร้อมกันข้าอยากรู้นักว่านางจะสกัดเราไว้ได้ไหมเสียงร้องของเย่าหลิงดังขึ้นเมื่อพุ่งตรงไปข้างหน้ารัศมีพลังระดับเนี่ยผ่านขั้นที่เก้าทำให้แม้แต่ภูเขาทั้งลูกยังสั่นสะเทือนอิงหวนหวนมองเย่าหลิงที่ลงมือโจมตีดวงนางดวงตาของนางเคร่งขรึมลงทันใดนั้นนางก็สูดหายใจลึกด้านหลังฟันขบริมฝีปากแดงฉานจนเลือดซิบไหลออกจากมุมปาก เสียงธรรมสยบลักทุบสรรพสิ่งเสียงนุ่มดำออกจากปากของอิงฮวนฮวนลำแสงสีเลือดขนาดมหึมากวาดออกมา รวมตัวกันเป็นต้นโพโลหิตโบราณขนาดใหญ่ ต้นไม้โบราณสั่นบางเบา ใบไม้ปลิวไสวทำนองเพลงที่ฟังราวกับโลกเพิ่งถือกำเนิดดังออกมาอย่างช้าๆคลื่นเสียงเอกลักษณ์กวาดไปทั่วบริเวณไหลเอื่อยไปหยุดอยู่ตรงหน้ากลุ่มของเย่าหลิงที่พุ่งตรงมา พื้นที่ตรงหน้าของพวกเขาเริ่มบิดเบี้ยวอย่างช้าๆปรากฏภาพบนกระจกไร้รูปสะท้อนเงาร่างของพวกเขา ชิงชิง บานกระจกสั่นไหวร่างคนภายในย่างกรายออกมาต่อหน้าความตกตะลึงของพวกเขา เสียงธรรมสยบรักน่ากลัวจริงๆดวงตาของเย่าหลิงหดเกร็งเมื่อเห็นร่างที่เหมือนตนเองราวกับแกะตรงหน้าจากนั้นเขาก็หันขวับไปมองตรงภูเขาสีเขียวต้นโพโรหิตตั้งตระหง่าตรงหน้าหญิงสาวรอยเลือดที่มุมปากของนางดูเด่นชัดมากขึ้น ฟิวฟิว ร่างจำนวนมากเหาะผ่านเหนือท้องฟ้าหลายคนไม่เอ่ยอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวบรรยากาศตึงเครียดจนทำให้หายใจแทบไม่ออกคนเหล่านั้นก็คือลินต้งเจียงคุนและคนอื่นๆที่แยกตัวกับอิงฮวนฮวนเมื่อครู่ ฟิว เงาร่างคนผู้หนึ่งที่กำลังเหาะอย่างรวดเร็วหยุดชะงักคนด้านหน้าพลันรู้สึกได้เช่นกันพวกเขาหยุดตามและหันมองเจียงคุนที่ชะลอตัวอยู่ด้านหลัง เราจะทิ้งนางไว้อย่างนี้จริงเหรอเจียงคุนกำหมัดแน่นเสียงแหบพร่ามากกว่าเดิมหยวนหลิงและหยวนฟันเงียบไปในดวงตาปรากฏความเจ็บปวด ถ้างั้นจะทำอย่างไรล่ะหลินต้งถาม เจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าลูกผู้ชายอีกไหมเจ้าทิ้งนางไว้สถานการณ์วิกฤตโดยลำพังนางจะสู้กลุ่มของเย่าหลิงได้ยังไงเราจะสู้หน้ากับศิษย์พี่ศิษย์น้องได้เหรอถ้าหนีมาแบบนี้เจียงคุนเงยหน้าขึ้นสีหน้าดูเหี้ยมเกรียมตวาดใส่หลินต้ง เราควรอยู่ร่วมต่อสู้กับนางจนตายทั้งหมดและเสียเมล็ดผนึกกำลังเทวะให้เย่าหลิงเพื่อให้มันเอากลับไปในสำนักหยวนเหมินพวกมันจะได้มีอำนาจมากขึ้นอย่างนั้นเหรอหลินต้องเหลือบมองเจียงคุนที่เสียการควบคุมตนเองอย่างสงบเถยถามอย่างช้าๆเจียงคุนอึ้งไปเมื่อเห็นท่าทางสงบนิ่งของหลินต้งเขาก้มหัวลงอย่างเจ็บปวดมือกุมหัวแน่น เจียงคุนหลินต้งอย่าเถียงกันเรื่องนี้อีกเลยหยวนฟังเอ่ยเสียงเบา ไปเถอะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฮวนฮวนข้าสาบานจะขอเป็นศัตรูกับสำนักหยวนเหมินตลอดกาลหยวนหลิงคว้าแขวนเจียงคุนเอาไว้ดวงตาเขาแดงกล่ำ ไม่ใช่หยวนหลิงแน่น่าจะเขียนผิดน่าจะเป็นอ่า น่าน่าจะเป็นพวกหลินต้งอะนะเอ้ยไม่ใช่สิ น่าไม่ใช่จริงคน <laughs> เป็นใครวะเนี่ยนั่นแหละคว้าแขนของเจียงคุนเอาไว้ดวงตาของเขาแดงก่ำขณะเอ่ยเสียงต่ำพร่า ก็หยวนหลิงนะ อ๋อตัวโกงมันมันชื่อเย่าหลิงนะนี่คือชื่อหยวนหลิงผมก็สับสนนะครับขอโทษที <laughs> หยวนหลิงคว้าแขนของเจียงคุนเอาไว้ดวงตาของเขาแดงก่ำขณะเอ่ยเสียงต่ำพร่าเจียงคุนถูกหยวนหลิงดึงเข้าสู่ความเป็นจริงจากนั้นก็ตามอีกฝ่ายไปในอาการสิ้นหวังหลินต้งมองดูคนหมดกำลังใจตรงหน้าดวงตาสงบนิ่งเริ่มมีริ้วกระเพื่อมเขาถอนใจเสียงแผ่วพลิกฝ่ามือเมล็ดพืชสีเขียวมรกตปรากฏขึ้นจากนั้นเขาก็ขว้างไปให้หยวนฟัง หลินต้งเจ้าหยวนฟังชะงักพลางมองหลินต้งหลังจากรับเมล็ดผนึกกำลังเทวะไว้แล้ว เขาพูดถูกเราไม่อาจกลับไปสู้หน้าคนอื่นๆได้หรอกถ้าทำแบบนี้น่ะ หลินต้งยักไหล่เขารู้ดีว่าอิงฮวนฮวนเป็นที่รักใคร่มากขนาดไหนในสำนักเต๋าถ้าข่าวเรื่องนี้กระจายออกไปหลังที่พวกเขากลับไปแล้วสายตาคนอื่นที่มองมาคงทำให้รู้สึกแย่แม้ว่าแต่คนจะเข้าใจสถานการณ์ก็ตาม ข้าจะกลับไปช่วยนางเองพวกเจ้าไปพร้อมกับเมล็ดนี้เถอะหลินต้งไม่รอหันหลังกลับจากไปแผ่นหลังมั่นคงเป็นอิสระอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลินต้งหยวนฟังมองแผ่นหลังบางของชายหนุ่มก็ร้องออกมานางปาดดวงตาทั้งคู่และเอ่ยว่า พานางกลับมาให้ได้นะหลินต้งไม่ได้หันกลับมามองทำเพียงโบกมือจากนั้นเงยหน้าขึ้นสูดลมหายใจครั้งนี้เขาต้องสำแดงพลังออกมาทุกอนูแล้ว คลื่นหยวนบ้าเลือดกวาดผ่านผืนป่าอย่างคลุ้มคลั่งในเวลาเดียวกันเสียงดนตรีท่วงทำนองแปลกประหลาดก็ดังแว่วหมุนวนไปทั่วผืนป่า คลืดคลื่นหยวนพวยพุ่งออกไปสีหน้าของเย่าหลิงก็มืดมนลงฝ่ามือที่อัดแน่นละด้วยคลื่นหยวนมหาศาลซัดใส่ร่างตรงหน้าราวกับฟ้าผ่าใบหน้าของอีกฝ่ายดูเหมือนเขาไม่ผิดเพี้ยนซ้ำยังสาสีหน้าเหมือนกันอีกด้วยราวกับเป็นฝาแฝดที่หลุดออกมาจากพิมพ์เดียวกันหมัดของเย่าหลิงซัดลงบนร่างสำเนาอย่างหนักหน่วงคลื่นหยวนบ้าคลั่งระเบิดอย่างรุนแรงทำให้ร่างสำเนาสั่นสะท้านเสียงแตกหักดังขึ้นก่อนจะระเบิดเป็นจุนจนหายไม่เหลือแม้แต่ซากทำลายร่างสำเนาของตนเองได้แล้วดวงตาทะมึงทึงก็กวาดมองไปรอบพื้นที่บนฟ้าตกอยู่ในความโกลาหลมีร่างสำเนาอยู่เบื้องหน้าทุกคนที่ไล่ตามศิษย์สำนักเต๋าเต็มไปหมดซ้ำความแข็งแกร่งของร่างสำเนายังขึ้นอยู่กับร่างต้นแบบอีกด้วยแม้ว่าร่างสำเนาจะไม่มีความสามารถเข้าถึงระดับเดียวกันก็จริงแต่ก็ไม่ห่างชั้นกันมากนักนอกจากนี้ทักษะการต่อสู้ที่พวกมันใช้ยังเหมือนกับร่างต้นแบบอีกด้วยนี่ทำให้พวกมันรับมือได้ยากขึ้น เย่าหลิงเหลือบมองอย่างมืดมนไปที่ยอดเขาสีเขียวที่อยู่ไม่ไกลมองเห็นต้นโพโบราณมหึขนาดมหึมากำลังเรินระบำอย่างนุ่มนวลตัวการที่สร้างร่างสำเนาขึ้นมาเป็นต้นไม้โบราณนี่เองหญิงสาวเรือนผมสีดำนั่งอย่างเงียบเชียบตรงโคนต้นโพโบราณมือบอบบางราวกระยกสลักดีสายกูเจิ้งสีเลือดตรงหน้าตอนนี้สีหน้านางค่อนข้างซีดเผือกและรอยเลือดตรงมุมปากก็เป็นสายใครที่มองบอกได้เลยว่าสภาพของนางตอนนี้ไม่สู้ดีเลย สมแล้วกับที่เป็นหนึ่งในสี่วิชาที่ทรงพลังที่สุดของหอชำระฟ้า นอกเหนือจากคัมภีร์ลับทั้งสี่แต่สภาพเจ้าตอนนี้จะทนต่อไปได้นานแค่ไหนกันเย่าหลิงเค้นเสียงเยือกเย็นขณะมองหญิงสาวด้วยสายตาเยือกเย็น ก็พอที่จะไล่พวกเจ้ากลับไปก็แล้วกัน อิงฮวนฮวนเงยหน้าขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มฉาบบนดวงหน้างามรอยเลือดทำให้ยิ้มของนางงามจับใจแต่เป็นความงามที่สะเทือนไปถึงแก่นวิญญาณของคนมองหางตาเย่าหลิงกระตุกแววสังหารพร่านในดวงตาเขาจ้องมองอิงฮวนฮวนและเอ่ยว่า เจ้าทำสำเร็จจริงๆที่สามารถจัดการทุกคนด้วยขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่เจ็ดเท่านั้นเมื่อข่าวนี้กระจายออกไปเจ้าควรภูมิใจกับผลสำเร็จดังกล่าวแต่เจ้าคงไม่มีโอกาสได้สัมผัสช่วงเวลานั้นหรอก ข้าเตือนเจ้าก่อนหน้าแล้วว่าข้าเย่าหลิงไม่ใช่คนที่จะปราณีกระทั่งสตรีคำพูดจบลงคนไอไอ ไอร้อยไอไอชั่วช้านะครับก็ลุกโชนขึ้นมาจากดวงตาของเย่าหลิงด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวร่างเขาเปลี่ยนเป็นลำแสงพร้อมยื่นมือออกเปลี่ยนเป็นฝ่ามือขนาดยักษ์ทรงพลังตะปบลงบนร่างของอิงฮวนฮวนอย่างแรง ตูมฝ่ามือยักษ์ตบลงมากระทั่งอากาศยังระเบิดตัวแรงกดดันทำให้เกิดรอยแยกบนภูเขาเย่าหลิงไม่ได้แสดงความปราณีออกมายามที่เขาปล่อยพลังโจมตีเห็นได้ชัดว่าเขาโกรธเพียงใดที่ถูกอิงฮวนฮวนปั่นหัวอิงฮวนฮวนเงยหน้าขึ้นมองคลื่นพลังที่น่ากลัวกำลังพุ่งลงมาหาซึ่งกดทับนางไว้จนไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้แม้แต่สักก้าวเดียวเสียงธรรมสยบลักมีผลต่อกลุ่มคนเหล่านั้นจริงแต่ก็ใช้คลื่นหยวนในปริมาณมหาศาลการใช้กระบวนท่าโจมตีเมื่อก่อนหน้านางก็เข็นคลื่นหยวนทุกอย่างจนหมดแล้วตอนนี้นางไม่สามารถต่อต้านการโจมตีใดๆได้อีกแล้ว พวกเขาถึงที่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมนะ อิงฮวนฮวนยิ้มบางตอนนี้ช่างน่าประหลาดนักที่ใบหน้างดงามไม่ปรากฏแววหวาดกลัวเลยนางรู้ดีว่าเมล็ดผนึกกำลังเทวะสำคัญต่อสำนักเต๋ามากเพียงใดฝ่ามือหยวนยักษ์ที่มีพลังน่ากลัวขณะที่แรงสะท้อนขยายใหญ่ในม่านตาของนางเมื่อมันเคลื่อนลงมาต้นโพโลหิตต้นมหึมาก็เริ่มมีรอยแตกร้าวก่อนจะกลายเป็นกลุ่มแสงอันตรธานหายไป ตายด้วยสีหน้าเหี้ยมเกรียมเย่าหลิงกดฝ่ามือลงไปฝ่ามือพลังหยวนเปลี่ยนเป็นเงาขนาดยักษ์โอบร่องร่างเล็กของอิงฮวนฮวนไว้จนมิด ขณะที่เงากดทับลงมาบนตัวนางอิงฮวนฮวนก็สูดหายใจลึกแล้วหลับตาลง ฟิว แต่ขณะที่นางกำลังหลับตาเสียงแหวกอากาศก็ดังขึ้นบนท้องฟ้าลำแสงสีเขียวพุ่งตรงมาหานางด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อและก่อนที่ฝ่ามือชั่วร้ายจะมาถึงแสงนั่นก็คว้าร่างใกล้หมดสติของอิงฮวนฮวนเอาไว้เกล็ดสีเขียวแผ่ก่อตัวออกมาเป็นโล่เกล็ดสีเขียวขนาดมหึมาตรงหน้าพวกเขาปัง ฝ่ามือกระแทกบนโล่ยอดเขาทั้งลูกยุบตัวอย่างแรงรอยแตกรอยแล้วรอยเล่าปรากฏขึ้นเหมือนกับว่ายอดเขาทั้งลูกกำลังจะถล่มลงมาเหนือขึ้นไปบนยอดเขาเย่าหลิงมองยอดเขาที่ถล่มลงมาอย่างมืดมนเขาจดจ้องที่จุดสูงสุดของยอดเขาเขม็งตรงจุดนั้นผ่านการปะทะมาโร่สีเขียวค่อยๆปรากฏในสายตาเมื่อกลุ่มฟันเริ่มจางลง เปรี้ยรอยแตกปรากฏบนผิวโล่เกล็ดสีเขียวอย่างรวดเร็วในที่สุดก็กลายเป็นลูกแสงสีเขียวก่อนที่โล่เกล็ดจะสลายไปร่างสองร่างที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังก็ปรากฏขึ้น วีรบุรุษช่วยเหลือสาวงามอย่างนั้นเหรอเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆเย่าหลิงเอ่ยความเห็นมุมปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะขณะจ้องมองชายหนุ่มที่ลุกขึ้นยืนอย่างเย็นชาหลินต้งกำแบมือที่ยังด้านช้าจากแรงปะทะเขาก้มลงมองอิงฮวนฮวนที่ใกล้จะหมดสติในอ้อมแขนมุมปากของเขาโค้งขึ้นอย่างอดไม่ได้หญิงสาวนางนี้บ้าบินจริงๆเฮ้อสำนักหยวนเหมินสวะชัดๆหลินต้งพูดพร้อมเงยหน้ามองเย่าหลิงที่อยู่ไกลออกไป ไอ้บ้าแกคิดจะมาอวดเบ่งในสถานการณ์แบบนี้นะเหรอเย่าหลิงแสยะยิ้มหัวเราะในลำคอรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมขึ้นอีกหลายส่วนหลินต้งหัวเราะกวาดมองกลุ่มคนที่ลายล้อมตัวเขาไว้เขารู้ดีว่าที่นี่ไม่สามารถอยู่ได้นานแต่ไม่ว่าเขาจะงัดวิธีไหนมาใช้ก็คงไม่สามารถขัดขวางพวกเย่าหลิงได้ด้วยตัวคนเดียว เส้นสายสีเทาพล่านอยู่บนหน้าผากของหลินต้งด้วยความเร็วจนน่าตกใจดวงตาอสูรอุบัติขึ้นอีกครั้ง เนตรอสูรเวิงว้างหรือเย่าหลิงขมวดคิ้วเมื่อเห็นเนตรอสูรเวิงว้างบนหน้าผากของหลินต้งเห็นได้ชัดว่าเขารู้เกี่ยวกับทักษะการต่อสู้นี้นอกเหนือจากคัมภีร์ลับทั้งสี่สี่หอสำนักเต๋ามีทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังเป็นของตนเองหนึ่งในนั้นถูกอิงฮวนฮวนนำมาใช้คือวิชาเสียงธรรมสยบรักและหลินต้งใช้อีกวิชาหนึ่งก็คือเนตรอสูรเวิงว้าง ปิ้ว ลำแสงสีเทาที่มีพลังทำลายล้างสูงปะทะปะทุนะครับจาก จากดวงตาอสูรบนหน้าผากของหลินต้งเมื่อลำแสงสีเทายิงออกไปคนที่เคยปะทะกับกระบวนท่านี้ก่อนหน้าถึงก็ถอยกรูดกระทั่งเย่าหลิงยังถอยหลังไปราวกับไม่อยากโดนทำลาย เย่าหลิงข้าเชื่อว่าจากนี้ไปจะมีคนจากสำนักเต๋าเมามากมายไล่ล่าเจ้าข้าหวังว่าตอนนั้นเจ้าจะยังยิ้มร่าอยู่ได้นะหลินต้งเยาะเย้ยส่งยิ้มกว้างให้เย่าหลิงแต่รอยยิ้มของเขามีความเยือกเย็นเต็มอยู่ในอากาศสายตาของเย่าหลิงมืดครึ้มเขารู้ว่าตัวเองจุดเพลิงพิโรธให้สำนักเต๋าเข้าให้แล้วซ้ำในตอนนี้เขายังถูกเนรเทศออกมาจากสำนักหยวนเหมินถ้าเขามีปัญหากับสำนักเต๋าและยังไม่สามารถนำเมล็ดผลึกกำลังเทวะไปมอบให้กับสำนักหยวนเหมินได้เขาคงจะตกที่นั่งลำบากแล้ว ใจเย็น เมื่อไรสังหารพวกเจ้า ชิงเมล็ดผนึกกำลังเทวะได้แล้วล่ะก็ข้าก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวพันกับปัญหานี้อีก เย่าหลิงตอบ ข้าว่าเจ้าไม่มีโอกาสหรอกหลินต้งยังคงยิ้มก่อนจะกำมือแน่นพริบตาเงากุมพินสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นเมื่อเขาพลิกฝ่ามือหยดเลือดก็ร้อยออกมานี่คือเลือดบริสุทธิ์จากโคเทวโลกที่เขาได้มาจากงานประมูลในสนามรบโบราณเขายังไม่เคยใช้เลยตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องใช้เอามาแล้วแต่ต้องนำมันออกมาใช้แล้ว อี หยดเลือดใหญ่พรมลงบนง้าวกุมพินสวรรค์ขณะที่มือวาดตราประทับอย่างรวดเร็วตัวง้าวก็เริ่มสั่นไหวทันใดนั้นคลื่นพลังล้นจากแสงสีแดงปะทุขึ้นก่อนที่เสียงคำรามโบราณจะดังก้องฟ้าอีกครั้ง ลำแสงโลหิตกระจายทั่วท้องฟ้าเริ่มเกาะกันเป็นก้อนก่อนจะรวมตัวกันเป็นกุมพินสวรรค์ภายใต้สายตาตกตะลึงของพวกเย่าหลิง ไปหลินต้งตะโกนพร้อมกับชี้นิ้วไปข้างหน้ากุมพินสวรรค์ก็คำรามก้องฟ้าทะยานตรงมาหาพวกเย่าหลิงอย่างดุดันทุกย่างก้าวสั่นสะเทือนพื้นดินเลยทีเดียวเรียกกุมพินสวรรค์ออกมาสำเร็จหลินต้งก็เก็บง้าวไว้ก่อนจะพาร่างหญิงสาวไว้บนแผ่นหลังเขาหันหลังกลับทะยานหนีไปอย่างไม่รอช้าเขาเข้าใจดีว่าวิญญาณกุมพินสวรรค์ทรงพลังเพียงใดแม้ว่าสัตว์อสูรตัวนี้จะไม่อ่อนแอแต่ก็สู้กับพวกเย่าหลิงไม่ได้แน่หลินต้งหวังแค่ว่าจะซื้อเวลาให้เขาหนีได้เท่านั้น ไอ้สารเลวพอเห็นหลินต้งพุ่งหายไปไกลดวงตาของเย่าหลิงก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็นพางคำรามก้อง แกหนีไม่พ้นหรอก เจ้าพูดมากไปแล้วร่างหลินต้งไม่ได้ชะลอความเร็วเลยขณะที่คลี่ยิ้มจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังข้างหูเขาเห็นใบหน้าซีดขาวของอิงฮวนฮวนจากหางตานางเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างแล้วไปเถอะข้าจะพาเจ้ากลับหลินต้งเอ่ยเสียงแผ่วเบาเม้มปากแน่น เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับแหมพระเอกก็ต้องไปช่วยสิ โอ้กำลังมันเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่ให้ พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนก็ขออภัยด้วยที่สับสนระหว่างเย่าหลิงกับมั่วหลิง <laughs> บ๊ายบายครับ
不问结果，握紧的双拳，逆流而上，且看风起云。